เป็นเครื่อง FORDRANGER ครับ ต้องใส่ให้นี่มันเข้าล็อกนะตัวนี้นะนี่ล็อกเนี่ย มันจะมีล็อกตรงนี้ตัวหนึ่งนะตอนใส่ต้องให้เข้าล็อกถ้าไม่เข้าล็อกมันจะเบี้ยว พอเบี้ยวแล้วไอ้ไอ้เหล็กเนี่ยจะไปชนกับไอ้นี่ครับ มันจะไปชนเหล็กนี่ครับ นี่ ไปชนตรงนี้แล้วมันดังแก้งแก้งแก้งเวลาดับเครื่องครับ ไอ้ข้างนี้ต้องให้เข้านะข้างนี้เห็นไหมมันจะมีรูอย่างนี้รูมันเข้านะ นี่รูเนี่ยต้องให้เข้า ก่อนใส่ต้องล็อกไอ้นี่ให้แน่นก่อน ต้องล็อกตัวนี้ให้แน่นก่อนนะล็อกตัวในให้แน่นล็อกตัวในให้มันอยู่นี่ก่อนนะ ตอนใส่นะครับ เออต้องให้ตรงนี้แล้วไอ้นี้ต้องต้องเข้าเนี่ยสองอัน ไอ้ช่างก็ใส่ไม่เข้าถ้าใส่ไม่เข้านี่ มันจะขยับได้ครับ ถ้าวางบนนี้ขยับได้แล้วไอ้นี่เบี้ยวทำให้ยางแท่นเครื่องเบี้ยว ยางแท่นเครื่อง FORDRANGER ครับ ใช้ไม่ได้ครับ ฟอร์ดเดี๋ยวดูพาไปดู FORDRANGER ยางแท่นเครื่องครับ เดี๋ยวนะ อันนี้มีถ่ายน้ำมันเครื่องครับทั้งวัน บิ๊กเอ็มนี่เบรกไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับ เป็นก็ปั๊มเบรก อ่าโอ้ เออ นาวาร่าก็ซ่อมเป็นครับไม่ใช่ซ่อมเป็นในรุ่นนี้นะ ซ่อมซ่อม โอ้ข้าว ข้าวขายดี สาวขโมยยางครับ เออ นั่งนั่งทับอ่ะแล้วเอามือจับไอ้จับขารถเข็นเนี่ยครับ นั่งทับแล้วเอามือจับไอ้นั่นน่ะจับด้ามมันนะครับครับจับจับอย่างนั้นแหละบนเบาะแค่นั้นง่ายกว่าเยอะ เบรกครับเบรกเบรก ครับอยู่ตรงกลางเลยนั่นแหละแม่แล้วอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละจับไว้ ล้มไปเลย ต้องเอาอะไรมัดอ่ะเดี๋ยวไหลเดี๋ยวมันจะวิ่งลงข้างล่างนะยางอ่ะ จะดูยางแท่นเครื่องฟอร์ดกันครับ เออเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ยังไม่ได้ใส่ ซื้อมาแล้วของใหม่ แล้ว เละเลยครับ เปลี่ยนบูทใหม่ฟอร์ด FORDRANGER ครับ บูทปีกนกล่างต้องตีจากฝั่งนี้เข้านะ บูทฟอร์ดตีจากจากตีอย่างนี้เข้าตรงนี้ตัวใหญ่ไอ้ตัวนี้ใช้เกลียวใช้น็อตดูดเงี้ย ใช้น็อตงี้ดูดเข้า ตอนเข้าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ใช้น็อตเงี้ยดูดเข้าไปเอาแหวนรองตัวเนี้ย เอาแหวนรองข้างนี้ข้างนี้ก็ทำทั่วไปเอาแหวนรองปลอก ดูดเข้า อย่าตีไม่เข้าต้องดูดครับ ตัวตีนี่ก็ตีได้ชั่วคราว ตัวนี้นะ ตัวนี้ตีได้นิดหน่อยตีบูท ตีบูทครับ นี่นะ ตีบูทเข้าอย่างเงี้ย ตีเข้าอย่างงี้ครับเนี่ยเข้าอยู่ แต่แรงไม่ถึงอะตีตอนตีนะ ต้อง เอาใช้ตัวนั้นดูดเอาไอ้ตัว ตัวปลอกอะ เอาแหวนมารอง แหวนรองน็อตเนี่ยดูดอย่างนี้เข้า ดูดอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย เอาข้างนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะ แล้วก็เอาน็อตทะลุ ร้อยเข้าไปช่างรู้อยู่ ไม่น่ายากเท่าไหร่ ยางแท่นเครื่องฟอร์ด นี่ ต้องถอดน็อตนี่มาทั้งสองตัวเลยครับ ทางนี้ยังเบี้ยว พอใส่ไม่ตรงอันนี้มันจะเบี้ยวนี่ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้จะเบี้ยวครับ ไอ้ยางนี่มันจะเบี้ยวแล้วทำให้ชนเหล็กนี่ครับเนี่ย เราขันน็อตยังไงก็ไม่อยู่เพราะมันขยับได้ ต้องให้มันล็อกต้องขันตัวบนแน่นๆก่อนตัวบนด้วยนะ ขันตัวบนแน่นๆแล้วค่อยขันตัวล่างให้มันตรงกลางรูมัน งั้นมันจะเบี้ยวครับไม่อยู่ฟอร์ด เจื้อครับ เสียงดังก็ก็นึกว่าเครื่องพังครับ เออ เนี่ยบูทตีเข้าข้างนี้นะบูทฟอร์ด ตีเข้าข้างนี้ครับ ที่ใส่ก็ใส่อย่างนี้ครับเดี๋ยว ทำให้ดูก็ได้เอ้ย ทำให้ดูก็ได้ฟอร์ดอย่างนี้ครับ ที่ใส่นะ หาแหวนหาน็อตนี่มาตัวหนึ่งน็อตนี่นะ น็อตอะไรก็ได้น็อตไอ้พวกไอ้ลูกหมากอะไรก็ได้ก็ได้ได้หมด ยาว เอาแหวนใส่เข้าไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวเลย ใส่แหวนเข้าไปอย่างนี้นะ แหวนอย่างนี้นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ปลอกเข้าไปอย่างนี้ปลอกนี้นะอ่าได้แล้ว แค่นี้เราก็ได้แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับเออ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้ตัวดูด ดูดเข้าไปแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ก็เอาอันนี้ใส่ข้างนี้ ทางนี้ต้องหาหาปลอกมารองตัวหนึ่งเนี่ยปลอกเนี่ยรอง เนี่ยรองตัวนี้สักตัวหนึ่งรองอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปอย่างนี้ครับแค่นี้ เออ หลอกรองอย่างนี้นะครับรองให้มันหมุนเข้าไป หลักการนี่มีอะไรง่ายๆครับอย่างนี้แหละ ดึงออกมาถ้าไม่มีก็เอาไอ้น็อตอะไรก็ได้น็อตไอ้ไอ้พวกลูกหมากอะไรก็ตัดให้มันเข้าอย่างเงี้ย มันก็ลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหมมันก็ดูดบูทได้แล้ว หลักการทั่วไปช่างจะมองออกอยู่ครับ บูท นกฟอร์ดล่างฟอร์ด โอ้ ไม่ยากครับไม่ยากเท่าไหร่ตอนเอาออกก็ไม่ยากเอาออกก็ตีจากข้างนู้นมา นึกว่ายากไม่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากไม่ง่ายเท่าไหร่ฟอร์ด เดี๋ยวเสียเวลาหน่อยแค่นั้นแหละ เดี๋ยวค่อยใส่พรุ่งนี้ก่อน เลิกงานแล้วครับค่ำวันนี้ บูทปีกนกฟอร์ด บูทปีกนกล่างฟอร์ดครับตัวนี้นะ ตีก็ตีออกงี้นะผ่านิดหน่อยผ่าอย่างเงี้ยนิดเดียว ถ้าไม่มีก็เอาเลื่อยผ่าก็ได้ครับเลื่อยเลื่อยมือ ผ่านิดหน่อย ครับถ้าไม่มีแก๊สนะเอาไฟฟ้าแต้มนี่ก็ได้แต้มแต้มให้มันแล้วเอาเขาออก แต้มให้มันขาดอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องเอาบูทตัวจริงออกก่อนให้หมดก่อน สี่เจ็ดหกห้าทำเบรกครับ ฟอร์ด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 วันนี้วันอะไรวะพุธผัด ยังไม่ได้กินข้าวรถเข้าเยอะ มันเครื่องกรอง อ่า โอ้วันนี้ยัง ยังได้น้อยตัวเล็กมาแล้วครับ ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด เสร็จสักคันครับ ไม่มีลูกน้องครับอยู่สองคน งานเลยไม่เดินครับ ยางแท่นเครื่องฟอร์ดนะครับ ต้องล็อกไอ้นี่ให้แน่นนะตอนใส่ล็อกไอ้นี่ให้แน่นก่อน เห็นไหมร่องต้องอยู่ในร่องนี้ไม่งั้นไม่ไม่ได้ครับ ล็อกไอ้ตัวนี้ให้แน่นก่อนตัวในนะ ล็อกตัวในก่อนใส่ใส่ไปเงี้ยครับล็อกตัวในแน่นตัวนี้นะ นี่ล็อกไอ้นี่แน่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวล็อกตัวนี้แน่นก่อน อืม ยางเข้าแล้วร่อง ซ้ายขวาต้องเท่ากันนะครับตัวนี้นะ ในร่องนี้นะ ร่องนี้นะ ซ้ายขวาต้องเท่ากันร่องนี้ เท่ากันเนี่ย ตัวนี้ล็อกให้แน่นเลยตัวนี้ล็อกให้แน่นเลยครับให้อย่าให้ขยับ เดี๋ยวจะแต้มติดตรงนี้เอาไฟฟ้าแต้ม แต้มติดตรงนี้นิดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวใส่ก็ถอดออกอันนี้แต้มนิดหน่อยก็ได้ไฟฟ้าแต้มหรือแก๊สแต้มไฟฟ้าแต้มนิดหน่อยอย่าให้ขยับ ตรงนี้แต้มสองอัน ตรงนี้แต้มไปเลยก็ได้ตรงนี้ แต้มติดเลยตรงนี้ เวลาถอดก็ ตอนถอดช่างใครถอดทีหลังกับตัวใครตัวมันครับ แต้มนี้ติดเลยครับน็อตนี้นะ แต้มตรงนี้นะ ใช่ไม่ใช่แต้มตรงน็อตนะแต้มตรงนี้แต้มตรงนี้ ซ้ายขวาต้องเท่ากันนะยางแท่นเครื่องฟอร์ดครับ FORDRANGER อยู่อย่างนี้นะในรถ ในรถจะอยู่อย่างนี้ครับ มันจะชนถ้าเราไม่นี่มันจะไอ้ตัวนี้จะขยับได้นี่ขยับมันชนอันนี้ครับ เนี่ยขยับมาชนอันนี้ ไอ้รุ่นเก่าสมัยก่อนผมขี้เกียจรำคาญผมเลยเอาเหล็กนี่ออกเลยเอาอันนี้ออกเอานี่ทิ้งไป ไม่ใช้ตัวนี้ครับ เอาเหล็กนี่ออก คือไม่ก็ผ่านี่ออกผ่าตรงนี้นะ เคยผ่าอยู่ผ่านี่ออกเลย เพื่อไม่ให้มันชนเหลือแต่แผ่นเนี้ย เอาแต่แผ่นนี้รองเดียวเคยผ่าอยู่สมัยก่อน ผ่านี่ออกเลยครับ ผ่าออก ครับ แล้วผ่าเหล็กนี่ออกเลยเหล็กนี้นะเอาออกสองข้างมันก็ไม่ชนแล้วครับ ช่างสมัยก่อนเล่นอย่างนั้นเล่นง่ายๆ อย่างแท่นเครื่องฟอร์ด